อยู่ได้หมดวัน
ตักเอาในหม้อ
ครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับ วันนี้นะครับก็ มา
พอไหมเนี่ยพอที่ข้างหมอลงมาข้างหมอน้อยหมอเล็กที่
ทำอาหารนะครับเนาะ
หมอน้อยคือจีเล็กเลย
จะไปลงทานนะครับไปลงทานกับหลวงปู่สุขยโสธโร ที่โรงเรียนสอน คนตาบอดนะครับ ที่โคราชนะครับเนาะ
พอจะได้ข้าง อีก
นักเรียนก็มีประมาณแปดสิบกว่าคนครับ
หุงจะถึงหมอวะ
โอ้ยมันต้องพอบ่อยก็มีลูก
กำลังปรุงอาหารครับตัวนี้
เครื่องบ่พอ
มาทุกตัวจะรู้ไหม
โอ้ยังจะฉันเนี่ยยังเนี่ยเนาะ
นั่นแหละเนาะ
ทำเป็น
หุงจะถึงหมอ
ผัดกะเพราผัดกะเพรา ครับ
ว่ามันก็ติดไปกินได้ต่อไรนะ
ใครบ้างก็ไปร่วมบุญด้วยกันนะครับเด้อ
ในหมอสองหมอนั่น
นั่นแหละหมอใหญ่
ครับ
แหละนั่นน่ะดูพอไหม
ถ้าไม่พอก็หุงจะถึงหมอ
ไปเลี้ยงเด็กๆไปเลี้ยงเด็ก
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้
ก็
ๆก็จะมีข้าว
จะหุงได้
หุงข้าวหมอไฟฟ้า
ผัดกะเพรานะครับเนาะ แล้วก็ขนมนะครับก็มี
รวมกันทั้งหุงจะเช้า
ผู้ใจบุญนะครับได้ร่วมบุญนะครับหลายท่านด้วยกัน
พอไหม
หมอใหญ่เดี๋ยวหุงจะ
โอ้ยอยู่หุงพอหมอเลยเต็มหมอเลย
นั่นแหละหุงจะถึงหมอเอ้า
อนุโมทนากับเจ้าภาพนะครับเป็น
เอาเขาใส่หมอ
นั่นนี่
ครอบครัว
มาตัวนั้นยกหมอมา
พี่ยุทธนะครับเฮียยุทธนะครับเนาะ
เขาใส่หมอเลยเดี๋ยวจะเสียให้ก็ได้
เอาเขาใส่โบเลยใช่ไหม
นั่นเดียว
แล้วก็
ต้องตักน้ำไปข้างนั้นยกไม่ไหวดอกใส่เขาใส่น้ำไปน่ะ
อีก หลายท่านนะครับเนาะที่ได้รวมกันนะครับเนาะ
เวลาใส่ไป
แม่ครัวก็กำลังปรุง กำลังจัดเตรียมนะครับเนาะ
แล้วพ่อบัวหนังเขา
ก็จะไปเลี้ยงเป็นอาหารเที่ยงนะครับเนาะเป็นอาหารเที่ยงนะครับวันนี้
เอา ฉันสี่โมงเช้าหนึ่ง อืม
วันไหนได้หมอไฟฟ้าก็มีอันหน่อยนู้น
นะครับเนาะ ฝนตกทั้งวันวันนี้
ก็แกก็จะไปก็มันก็ที่เย็นนี่
เออมันหมอไฟฟ้าข้างนู่นก็มี ก็ไม่ข้างตัวน่ะ
ฉันจะสายฉันเวลาเดียว
สามเวลาผมไม่ว่าดอก ผมจะว่านี่ไงสามเวลา
มันขนาดนี้เลย งานการก็บ่ทำอยู่
สองเวลาฉันไม่จะสามเวลาผมว่าเนี่ย ที่ผ่าน บนป่าเลย ว่าคุณป่าที่ทำไมเงียบไปโน่นวันนี้
เราชอบยกผมว่าหุ่นมันกันเนี่ย
ไหนสิ อู้มาคนละเอามาก็
ใส่มีดเลี่ยอีกเลยนี่
กูก็เหรอ น้ำใส่ถังไปเทน่ะมัน ไปเนาะ
เด็ดใบกะเพราเด็ดใบกะเพราครับมา ซอยกันซอยกัน
อันนี้ใส่จานเลยนะ
พายุดีเปรชั่นนะครับเนาะ ทูลิก ใกล้จะถึงไทย อันนี้เป็นเพียงหางหางมันเริ่มมาถึงเนาะ เป็นผลดีกับพื้นที่ที่ไม่มีน้ำนะครับแล้วก็เป็นผลเสียกับ
งานการ
พื้นที่ที่น้ำท่วมเอา
เนี่ย
มีทั้งได้ประโยชน์แล้วก็ แล้วก็เสียหายเนาะครับเนาะ ธรรมชาติ ห้ามไม่ได้ครับเนาะ พื้นที่นาแห้งแล้งก็ต้องการน้ำ พื้นที่น้ำท่วมก็ไม่ต้องการน้ำเอา
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าขึ้นที่แรงต้องการน้ำด้วย
<laughs> พื้นที่แล้งก็ยิ้มเลยเนาะ
โอ้ยเขายิ้มได้ดูคือเขายิ้ม
พื้นที่น้ำท่วมก็นา เสียแล้วโอ้ ใจไม่ดีแล้วมาอีกแล้วอ่ะ ท่วมอีกซะเนาะอีกแล้วเอาพื้นที่ น้ำท่วมนะครับเนาะ
เอ๊ะถามเขา เขียนโนเนี่ยพลาดไปจนกัดมันไหนยังไง ใช่ยกของเรื่องนี้ ไหนเรื่อง เขียนดูทำไม มันผิดนี้ไป ตายเจ็บที่มือตรงนี้
เอาเอาเอาหน้ามาค่ะ
มาดูหน่อย คนช่วย คนช่วยแม่ครัวแม่ครัว เนาะ
แม่ครัวก็มีแต่แม่อดเอา รับไม่ได้ตั้มก็ว่า
ทำไมนะ
ไม่ได้ก็ให้ไปเอาเอง รับ
เออก็น่าจะเอาเองก็ไม่ให้รับเทน
ค่ะ
โอ้ย กูนำก็ไปได้ไม่โน มันต้องมีเซ็นชื่อเซ็นอะไรมั้งเขาเลยไม่ให้โอ้
จ้า
มีเซ็นชื่อเซ็นอะไรไม่
ไม่ลบ
มันไม่ให้รับก็ดีก็ไปรับก็นู่นแหละไปสำนักงาน ไอ้แต่มันเป็นเอกเอกสารแล้วโอเคแล้ว
เป็นตัวจริง
เออเป็นตัวจริงแล้วก็แล้วแล้ว
ซื้อหรือเก็บเนี่ยกะเพราเนี่ย
เด็กลูกกระดานเป็นไอเทียนมา
เนี่ย เอาเข้าเนาะ เสีย แล้วจุดระบาดตู้
โอ้หลานสาว
เขาทักมา
อืม
ส่งมาใส่ ย้ายมาแต่เช้าเนี่ย
นั่นเด็ก
เราพักอีนิมตุ่มมา
เอาเลยทำเลยทำเลย จับจับไป
แต่ตัดก็จะเดินกันหา เขามาที่ใจนี่
เดี๋ยว
แกงอะไรใหญ่
แกงนางหวาน
แกงนางหวาน
พอหรือเปล่า โตไป รับไป โรงเรียนเป็นอะไรแบบนี้
อืมยายเดินมา
อะไร
น้องโต กูก็ไปเนี่ย
ไม่พอมึง
เดี๋ยวไม่กู้เลย
โยนเลยเอาปุ๊บทำนั่นเดี๋ยวนั่งดู
โอ้ยตาน่ะ เออเห็นตัวเอง
จับเลยยาย
ไปไปไป
เฮ้ยเห็นตัวเองอันนี้ก็ปั๊มไปให้เห็น
โอ้ยสดเหรอ สดสดสดหมดเลย
เอาเลยเอาเลย ครับอ๋อ โมทนาสาธุนะครับกับเจ้าภาพใจดีเด้อครับที่ร่วมกับหลวงปู่ นะครับเนาะ ทำอาหาร แล้วก็มีของหวานไปเลี้ยง ศูนย์นะครับไปที่โรงเรียนคนสอนคนตาบอดเนาะเด็กๆนะครับเนาะก็ได้ทานอาหารกัน
ตำผิดย่าง ทำเลยแต่แก๊สกระเทียมนี่ก็
ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไปแค่นี้นะครับ พบกับคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปขอบคุณทุกไลฟ์ทุก หัวใจทุกดวงที่มอบให้ช่อง ทรง ชาแนลครับสวัสดีครับ